สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปชมความงามของโลกใต้ท้องทะเลที่เกาะ Gili กันครับสำหรับกิลีที่ผมไปนะครับ ผมก็ไปจากทางบาหลี นั่นก็คือนั่งเครื่องไปลงที่บาหลี แล้วก็นั่งเรือไปอีก 2 ชั่วโมงนะครับผมที่กิลีนะครับก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของแนวปะการังและก็น้ำใสมาก เห็นไหมครับว่ามีปะการังโต๊ะปะการังแผ่นนะครับแล้วก็พวกปะการังผักกาดขึ้นอยู่อย่างหนาแน่นเต็มไปหมดเลย แล้วก็สมบูรณ์มากๆครับ นอกจากนี้นะครับฝูงปลาก็เยอะมากด้วยเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะฝูงปลา chromis fish ที่มีสีฟ้าๆแบบในคลิปนี่แหละครับ เยอะมากมายไม่จำเป็นต้องลงน้ำลึกเลยนะครับ ก็ดำตื้นๆ ก็สามารถที่จะเห็นปะการังหลากหลายขนาดนี้แล้วครับ เนี่ยครับผมก็จะเห็นว่ามันไม่ได้ลึกเลยนะครับ และน้ำทะเลที่เนี่ยใสมากๆครับปะการังเขากวางเป็นทุ่งเลยครับผม และอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมนั่งเรือออกไปครับ ผมก็เห็นกับปะการังที่เป็นปะการังผักกาดมีปริมาณมหาศาลมากสำหรับเต่านะครับก็เจอได้ง่ายมากนะครับสำหรับการมาเที่ยวที่กีลีเพราะที่นี่เป็นดินแดนแห่งเต่าเลยก็ว่าได้ บางคนเรียกว่าที่นี่เป็น Heaven of Thai Turtle นะครับก็เห็นแล้วโอ้โหรู้สึกประทับใจมาก เวลาที่มาที่กีลีนะครับเราจำเป็นที่จะต้องเดินทางออกไปยังจุดสวยๆเราต้องนั่งเรือออกไปนะครับ ซึ่งเรือก็จะเป็นคล้ายๆกับเรือมันมีแขนทั้งสองข้างนะครับขนาบเข้าไปกับท้องทะเลนะครับ ซึ่งบ้านเราก็ไม่มีสำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ไม่ว่าจะเป็นปะการังอ่อนปะการังแข็งหรือว่าฝูงปลาก็มารวมตัวกันอยู่อย่างหนาแน่นครับ การมาเที่ยวที่กิลีเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นการมาพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็ได้เห็นปะการังที่สวยงามสมบูรณ์หลาย ๆ ที่ และก็ที่สำคัญนะครับปะการังเนี่ยมันเริ่มหาชมได้ยากขึ้นไปเรื่อย ๆ ที่จะยังสวยงามและก็สมบูรณ์อยู่ ดังนั้นเวลาที่เราไปเที่ยวที่ทะเลนะครับ เราก็ช่วยกันอนุรักษ์นะครับ อย่าไปเหยียบไปยืนไปจับปะการัง พยายามที่จะดูปะการังอย่างห่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ฟินที่ยาวและเราฟรีไดฟ์ไม่ค่อยเก่งหรือลอยตัวไม่ค่อยได้ ก็พยายามหลีกเลี่ยงการใช้ฟินที่มันยาวมากเกินไปครับ